นะ แม้ใครเขาจะว่าเรา ทำไม่ถูกคิดไม่ถูก เราคิดไม่ถูกเราทำไม่ถูก เขาจะว่าก็ช่างเขาแต่เราคิดแล้วเรารู้สึกเป็นสุข เราคิดแล้วเราก็ได้ประโยชน์เราคิดแล้วเราก็ยินดี เรายินดีเรามีความสุขเรามีประโยชน์ไม่เราจะปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเราทำผิดด้วยซ้ำนะเราทำผิดไปด้วยนะเออแต่เราก็นะทำผิดด้วยทำแล้วก็เออไม่เข้าท่าไม่เก่งมันเข้าด้วยทำไปก็ผิดผิดปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อไปแต่เราก็มีความสุขนะ เออเพราะเราก็ไม่ได้อยากให้มันผิดหรอกเราก็อยากให้มันดีที่สุดนั่นแหละแต่ปัญญาเรามีแค่นั้น ใช่ไหมกุศลเรามีแค่นั้นความสามารถเรามีเท่านั้นแล้วก็ทำไปด้วยใจที่เป็นสุขของเราทำไปก็เป็นสุขดียังทำต่อได้ก็ทำทำไม่ได้ก็เลิก <laughs> เออทำอะไรต่อได้ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์แง่ไหนเชิงไหนก็ทำไปทำไม่ได้ก็เลิก เออมัน ทำต่อไม่ได้ละถึงคราวเลิกเราก็ยินดีเลิก คราวทำเรายินดีทำ คราวเลิกเรายินดีเลิก แล้วก็เอาข้อมูลมาบวกลบคูณหารอะไรควรทำไม่ควรทำ มาประเมินผล เนี่ยชีวิตเนี่ย ใครเขาจะว่าอะไรก็ช่างเถอะนะให้เราคิดให้มันไม่ทุกข์ให้ได้ คิดให้มันยินดีคิดให้มันได้รับประโยชน์คิดให้มันเป็นสุขให้ได้ แต่ชั่วเราอย่าไปทำแล้วเราก็ทำดีที่มันเป็นไปได้นั่นแหละ ดีได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นตามความรู้ความสามารถของเรา แล้วก็คิดให้มันเป็นสุขให้ได้ อย่าคิดให้มันเป็นทุกข์ คนเราฝึกอะไรไม่ได้ก็ฝึกอันนี้ให้ได้ เกิดมาชาติหนึ่งมันจะไม่เก่งสักเรื่องก็ช่างหัวมัน ขอให้เราเก่งในการคิดให้ไม่ทุกข์ให้ได้ นะคิดไม่ทุกข์ใจคิดแล้วไม่ทุกข์ใจคิดแล้วเป็นสุขใจ มันจะไม่เก่งเรื่องไหนก็ช่างมันแต่คิดให้มันได้ แม้เขาจะว่ามันไม่ได้เรื่องเลยมันคิดแบบนี้นะ นะ มันไม่ได้เรื่องเลยคิดแบบนี้ไม่ได้เรื่องก็ช่างนะมันได้ความสุขอะ <laughs> มันได้ความยินดีมันได้ประโยชน์แม้ประโยชน์มันจะไม่คมเหมือนที่เขาคิดเขาคิดเขาจะคิดได้คมกว่าเราโอ้โหยอดกว่าเราดีกว่าเรา ก็ช่างเขาเขาจะคิดได้เท่าไหร่ก็ช่างแต่เราคิดให้ให้เป็นสุขให้ได้ นะเหตุผลของเรามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ช่างมัน แต่ผลของมันน่ะ ผลของมันน่ะเราไม่ทุกข์อ่ะเรามีความสุขอ่ะ เอาอันเนี้ย อาจารย์นี่จะไม่เก่งอะไรก็ช่างเก่งคิดให้ไม่ทุกข์ก็พอละ ชาตินี้ก็ฝึกเท่านี้ก็พอละ ชาติต่อไปก็ฝึกเท่านี้ก็พอละสบายละ คิดให้มันไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น เท่านี้ก็พอละ ให้มันเป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิต ส่วนเราทำได้จริงแค่ไหนก็เท่านั้น นะ นี่ต้องเป็นคนฝึกนะนี่อธิบายบำรุงง่ายนะเนี่ย คนเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายเลี้ยงชีวิตเราเนี่ยให้มันเกิดความเจริญให้มันเกิดสภาพดีๆให้มันเกิดสภาพที่เป็นสุข นะให้ง่าย ให้มันเกิดความเจริญให้มันนี่แหละร่างกายก็พยายามฝึกให้มันแข็งแรงให้ได้ง่าย นะอย่าฝึกแต่แม่ อะไรนะเป็นเจ้าประจำ นะ อะไรนะเป็นโรคประจำอะไรเงี้ย อย่าฝึกให้มัน อย่าฝึกทำร่างกายให้มันอ่อนแอได้เก่งนะอย่าอย่าไปฝึกอันนั้น ต้องฝึกให้มันแข็งแรงให้เก่งแต่แน่นอนบางครั้งมันก็มีอ่อนแอบ้างไม่สบายบ้างธรรมดา แต่ว่าเราก็ต้องพยายามฝึกให้มันแข็งแรงให้เก่ง ร่างกายก็ต้องฝึก แข็งแรงให้มันเก่ง จิตใจก็ต้องฝึกให้มันพ้นทุกข์ให้เก่ง ให้มันเป็นสุขให้เก่งให้มีประโยชน์ให้เก่ง ให้มันดีงามให้เก่ง เก่งสองอันนี่ก็พอแล้วคนเราเนี่ยนะ ร่างกายจิตใจเนี่ยที่เหลือก็ทำงานไปไม่เก่งมันก็ต้องเก่งแล้ว ใช่ไหม ก็ทำไปเรื่อยๆมันจะไม่เก่งยังไงชีวิตเนี่ยนะไม่เก่งมันก็ต้องเก่ง ก็ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นคนไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นพอปรับพอเปลี่ยนเนี่ยมันก็ได้ข้อมูลไปเรื่อยๆมันก็ต้องเก่งขึ้นไปเองของมันแหละ การงานมันจะเก่งไปเรื่อยๆเอง นะค่อยๆฝึกไปทั้งจิตใจทั้งร่างกายทั้งการงาน นะทั้งองค์ประกอบต่างๆ เนี่ยฝึก ฝึกที่จะเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายทำให้มันเกิดความเจริญทำให้มันเกิดความแข็งแรงทำให้เกิดความดีงามทำให้เกิดความผาสุกทำให้เกิดประโยชน์ให้ได้ง่าย ฝึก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 แล้วก็ทำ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 ก็จะเก่งเก่งเก่งเข้าไปโอ้ได้สองข้อนี่ก็น่าสงน่ายกย่องสรรเสริญแล้วเนาะคนเราได้เท่านี้สองข้อเนี่ยสุภละเลี้ยงง่ายสุโปสะบำรุงง่ายท่านี้ก็ตัวโหเทแล้ว นะ อ้าวต่อไปอปิชะมักน้อยกล้าจน นะ ก็เป็นคนที่ในส่วนตัวเนี่ยไม่ต้องเอาเยอะฝึกฝึกเหมือนกันนะถ้าคนฉลาดจะฝึกเอาน้อยๆฝึกเอาน้อยๆกินใช้ก็ให้น้อยที่สุดเท่าที่แข็งแรงที่สุด เก็บไว้ก็ให้น้อยที่สุดเท่าที่ไม่ฝืดเคืองฝึก ฝึกที่จะใช้อะไรน้อยๆน้อยๆน้อยๆแล้วให้มันอยู่ได้ ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด อย่าไปฝึกที่จะใช้อะไรมากๆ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 โอ้ยไม่เข้าท่า สิ้นเปลือง ต้องเป็นคนประหยัดมักน้อยเนี่ยเป็นคนประหยัด ประหยัดไม่ใช่ขี้เหนียว ไม่ใช่คนขี้เหนียวนะ ขี้เหนียวนี่ควรใช้แต่ไม่ใช้เนี่ยมันน่าเขกบาลเหมือนกัน นะ ไอ้ฟุ่มเฟือยนี่ก็ น่าไปใช้เกินความจำเป็นก็น่าเขกบาลว่างี้นะ บุคคลที่น่าเขกบาล หนึ่งพวก ไปใช้เกินความจำเป็น อันที่สองพวกมีใช้แต่ไม่ใช้ พวกที่น่าเขกบาลสองจำพวก น่าเขกบาลจริงๆสองจำพวกนี่ เออแต่คนประหยัดสินะคนประหยัดนี่น่าชื่นชม น่ายกย่องสรรเสริญ นะ คนประหยัดก็คือใช้ในสิ่งที่ควรใช้ นะให้เกิดประโยชน์สูงประหยัดสุดนะ ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดใช้น้อยที่สุดแต่เกิดประโยชน์สูงที่สุด นะประโยชน์สูงประหยัดสุด อปิจฉามักน้อยกล้าจนต้องฝึกนะ ฝึกทำยังไงมันจะเกิดประโยชน์สูงที่สุดแต่ใช้น้อยที่สุดเกิดประโยชน์สูงที่สุด เนี่ยคนเจริญคนประเสริฐ สันตุถิสันโดษใจพอ เป็นคนคนรู้จักพอแม้น้อยๆก็พอโอ้ท่านี้ก็ดีมากแล้วโอ้ท่านี้ก็ดีมากแล้วท่านี้ก็ดีมากแล้ว เนี่ยคนจะมีสภาพอย่างเงี้ย โอ้ได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วได้น้อยๆก็โอ้เท่านี้ก็ดีมากแล้ว นะ เขาไม่ช่วยเราเขายิ้มให้เราก็ดีมากแล้ว นะเขาไม่ยิ้มให้เราเขาไม่เตะเราก็ดีมากแล้ว เออเขาไม่ยิ้มให้เขาไม่ว่าก็ดีมากแล้ว เขาว่าเขาไม่เตะก็ดีมากแล้ว เขาเตะเขาไม่ถีบก็ดีมากแล้ว เขาเตะเขาถีบเขาไม่ฆ่าก็ดีมากแล้ว เขาฆ่าก็นะดีมากแล้วเราไม่ต้องฆ่าตัวเองก็ดีมากแล้วไม่เหนื่อย ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยสบาย นะได้ไปเอาร่างใหม่ดีกว่าเดิมโดยที่ไม่ต้องเหนื่อย ใช้วิบากไป ก็ในเมื่อเราก็หลบเลี่ยงเต็มที่แล้วนะก็หลบเลี่ยงไม่ได้ก็ตายตายกันแล้วไป ก็จะเป็นอะไรไปแล้วคนเรา เท่านี้ก็ดีมากแล้ว เขาฆ่าเราชาตินี้ชาติเดียวก็ดีมากแล้ว ไม่ได้ฆ่าหลายชาติ เขาฆ่าไปหลายชาติก็เออดีหมดวิบากหลายชาติ มันก็ดีไปหมดนะไม่เห็นเป็นอะไรเลย มันก็หมดไปเลยมันมีแต่เบาบางไปเลยชั่วเราก็ไม่ทำทำแต่ดีมันก็มีแต่ดีเท่านั้นแหละชีวิต นะ